มองกล้องนะครับหนึ่งสองสามโอเคเฮ้ยโอ้โหให้เลขเด็ด
ไปหาโชค
เลขอะไรนะเลขทะเบียนเลยป่ะ
ใช่
มองกล้องนะครับหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามโอเค
ไม่ห้าศูนย์ห้า หาห้าศูนย์หกไม่ได้
หาห้าศูนย์หกไม่ได้
ได้ห้าศูนย์ห้าครับผมกระทันหัน อ่า
ไม่มันก็ห้าห้าศูนย์อยู่
อ่า ได้ห้าศูนย์ห้าครับขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับ นี่ ใครที่พลาดคันนี้ก็มี Civic อีกคันนะครับสีเทา นี่ครับรถสวยยินดีด้วยนะครับไฟแนนซ์ผ่านก็รับรถเลยนะครับ ขอบคุณพี่บอยด้วยนะครับคุณปุ้ยด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับถูกรางวัลที่หนึ่งนะ <laughs> ขอบคุณครับ <laughs> เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะมีวีออสเข้าใหม่นะครับแต่รถยังไม่เสร็จนะครับราคาเบาแน่นอน เออครับ นี่สวยๆเลยนะครับ Civic สำหรับพี่ๆน้องๆคนไหนที่ พลาดคันนี้ยังมีสีเทาอีกคันหนึ่งนะครับพร้อมโปรโมชั่นน้ำมันเต็มถังนะครับ ไปจนถึงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์เลย นี่สวยไหม พี่ๆน้องๆคนไหนที่กำลังมองหารถนะครับมีรถคันเก่าก็รับเทิร์นด้วยนะฮะ ไฟแนนซ์อนุมัติปุ๊บรับรถปั๊บนะฮะ ซื้อเงินสดจัดไฟแนนซ์ได้หมดนะครับ สำหรับพี่ๆคนไหนที่กังวลในเรื่องของเงินจองนะไม่ต้องห่วงนะครับ เซ็นไฟแนนซ์ไม่ผ่านนะครับคืนเงินจองทุกบาททุกสตางค์นะครับ หรือว่าใครจะซื้อเงินสดพอมาดูรถเอ๊ะไม่ชอบคืนเงินจองนะครับ confirm ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับคืนเงินจองทุกบาททุกสตางค์นะฮะ นี่ไปแล้ว สวยไหมให้ดู ความสวยของ Civic FB คันนี้ไวมาก <laughs> ไปหาหวยให้อยู่กระทันหันนะครับ ไปแล้ว ขอให้เฮงๆร่ำรวยร่ำรวยครับ ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะ <laughs> โอเคนะครับ ยังมีอีกหลายคันนะครับสำหรับพี่ๆน้องๆคนไหนที่สนใจนะฮะ พร้อมออกรถเนี่ยทักมาได้เลยนะครับ นี่มิลาด เอ้ยไม่ใช่มิลาดแอคทาร์นะครับ อันนี้ก็เพิ่ง rerun ไปนะครับ เป็นมาด้าสองนะครับ สภาพใหม่จัดอะนะครับ แล้วก็ Vios Vios Gen สามนะครับ นี่รถมือเดียวสวยๆเลยนะครับ แล้วก็อันติสอันติสเนี่ย ผมบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาสวยมากนะครับ นี่ สวยมากๆ ถ้าใครที่ชอบรถขนาดกลางนะครับ แล้วใช้งานดีถึกทนนะฮะ แนะนำ Toyota Corolla Altis นะครับ ผ้าสีดำมาคันนี้เลยนะฮะ คันนี้ก็เพิ่ง rerun ไปนะครับ สวยๆ แล้วก็ Ford Focus คันนี้ก็คือออปชั่นล้นๆ ในราคา สองแสน นิดๆ นะครับ สองแสน เท่าไหร่ สองสองสอง นะครับ นี่ สองสองสอง ออปชั่นล้นมากนะครับ Ford Focus นะครับ ตัวซีดานนะครับ สี่ประตูน่าขับ น่าใช้ บี อาร์ วี เผื่อใครที่ อยากได้รถครอบครัวเจ็ดที่นั่ง คันนี้เป็นรุ่นท็อป รู้สึกว่าสีเดิมด้วย คันนี้นะครับ รุ่นท็อปเจ็ดที่นั่ง ตะกี้คือ เอฟ บี คันนี้คือ เอฟ ดี นะ เอฟ ดี นะฮะ อ่า สนใจยังไงก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้เลย เดี๋ยวส่งข้อมูลให้นะครับ พร้อมออกรถก็โทรได้เลยนะฮะ รับซื้อรับเทิร์น วีออสหล่อมาก มีสเกิร์ตรอบคันลงล้อด้วย แล้วก็เบาะ หนังอย่างดีนะครับ สวยๆเลยนะ มาด้าสอง มาด้าสามมีนะครับ ใครอยากขับ อีโคคาร์นะครับ Honda Brio Mate นะ Honda Brio Mate Brio Mate นะครับ เป็นตัวซีดาน นะ ถ้า Brio ธรรมดาก็ห้าประตู อันนี้เป็นตัวซีดานรุ่นท็อปนะครับ รถมือเดียวสวยๆเหมือนกันนะครับ หรือจะมา Vios คันนี้ก็ได้ คันนี้ก็เดิมนะครับ สีเดิมรถมือเดียวสวยๆ นี่ อ่า คัดมาสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ ส่วนใหญ่ก็มือเดียว แล้วทุกคันฟรีดาวหมดนะครับ จัดได้เต็ม สายซิ่งวัยรุ่นจัดไปนะครับ คันนี้ออกรถศูนย์บาท จัดทรงลงล้อให้อย่างสวยล้อแท้ของอะไรไม่รู้นะ แต่ว่าเป็นล้อแท้นะครับ พร้อมซิ่งได้เลยนะ ลงท่อลั่นๆนะครับ เหมาะมาก ฟิล์มใสสไตล์วัยรุ่น สายซิ่ง คันนี้ออกรถศูนย์บาทนะ ซิตี้สายซิ่งสีดำหล่อๆ กลับมา Vios Vios มีรีวิวแล้วนะครับ แล้วก็ Mazda สาม Mazda สาม คันนี้ผ่อน ห้าพัน ห้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า บาทนะครับ ซื้อเงินสดรับรถพร้อมเล่มได้เลย สีแดงสดๆนะ แดงสวยๆ อันติ ที อาร์ ดี Sportivo นะ คันนี้คือสุดนะครับ อันนี้คือชุดแต่งจากโรงงานเลยนะ นี่สวยๆนะครับ ได้ชุดแต่งสเกิร์ตจากโรงงานน่าขับน่าใช้นะครับคันนี้ Toyota Corolla Altis ที อาร์ ดี Sportivo นะครับ สปอร์ตผ่อนสบายๆอ่ะ นะเท่าไหร่เองผ่อน ผ่อนอยู่ ห้าพันสี่ร้อย อ่ะนะครับแล้วก็ยาริสคันนี้ ก็เป็นตัวแต่งมาจากโรงงานอีกแล้ว เอ เอ ซี อี นะครับยาริสเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งจุดห้า เอ ซี อี หรือยาริสเอทนั่นเองนะฮะ ยาริสเอทคันนี้ก็ บอกเลยว่าหลายคนสนใจนะครับเห็นโทรมาเยอะมากนะบางคนก็ไปถามลูกก่อนลูกชอบไหมนะฮะผมบอกเลยว่าวัยรุ่นชอบนะครับลองมาดูรถของจริงที่ร้านเนี่ยถูกใจแน่นอน confirm นะครับรถสวยนะฮะน้องกิต confirm เลยวีโก้นะครับคันนี้ก็เกียร์ธรรมดา สีน้ำเงินสวยมากผมบอกเลยสภาพนางฟ้านี่ หล่อ Ford Ranger นะครับ Ford Ranger เกียร์ออโต้สวยมากผมบอกเลยน่าขับน่าใช้สุดๆนะฮะมีรีวิวแล้วนะถ้าสนใจคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปเดี๋ยวน้องกิตส่งข้อมูลให้นาวาร่าสี่ประตูเกียร์ธรรมดาคันนี้เป็นรุ่นท็อปตัวยกสูงนะครับรุ่นท็อปยกสูงนะฮะ สวยๆเลยใครสนใจก็ มีรถคันเก่ามา turn ได้นะครับพร้อมออกรถโทรได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด ห้า สอง สี่ เก้า หนึ่ง เก้า แปด เจ็ด นะ แล้วก็ บี เอ็ม ดับเบิลยู คันนี้ไม่ใช่นะ บี เอ็ม ดับเบิลยู ที่รีวิวไปแล้วคือขายไปแล้วนะครับอันนี้คือรถพี่แอนนะครับอันนี้คือเป็นรถพี่แอนนะครับ <laughs> บี เอ็ม ดับเบิลยู ไปแล้วนะ เอ็กซ์ วัน นะเห็นแป๊บเห็นวันนั้นที่รีวิวไปเนาะขายไปแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวรอ Vios เข้าใหม่นะครับ Vios เข้าใหม่ยังไม่เสร็จนะครับแต่รถสวยราคาเบาแน่นอนแล้วก็จะมารีวิว Honda บี อาร์ วี ให้ใหม่นะครับวนให้ใหม่รถครอบครัวเจ็ดที่นั่งเนาะใครสนใจก็ฝากติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ไม่ต้องกดแชร์หรอกพี่แค่กดกำลังใจให้ก็ดีใจมากแล้วนะครับกดคอมเมนต์ ให้กำลังใจน้องกิตก็ขอบคุณมากๆแล้วนะครับก็วันนี้ไม่มีอะไรครับมาส่งรถนะครับตอนเย็นไปแล้วครับสำหรับวันนี้ขอให้คุณปุ้ยแล้วก็แฟนคุณปุ้ยถูกรางวัลที่หนึ่งด้วยนะครับไปแล้วครับผมสวัสดีครับขอให้มีความสุขครับถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเด้อ สวัสดีครับ